ความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ล่าสุดมีผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วจำนวนกว่า 8,400,000 ราย และผู้ลงทะเบียนสามารถขอตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติและขออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.และสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ทุกวัน รวมทั้งสาขาในห้างสรรพสินค้า ตั้งแต่เวลา 11 น.ถึง 16 น.สำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จและประสงค์จะรับสิทธิมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังระบุว่าจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิใหม่ทุกคน ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กับหน่วยงานผู้ให้บริการที่ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวสำเร็จรับบริการอยู่ และในส่วนของการช่วยลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มได้ปรับเพิ่มเป็น 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี้ เพื่อบรรเทาผลกระทบจากราคาก๊าซหุงต้มที่อยู่ในระดับสูงและลดภาระค่าครองชีพ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 เมษายนนี้นอกจากการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนแล้ว รัฐบาลได้เสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่กลุ่มวิสาหกิจเริ่มต้นหรือสตาร์ทอัพและกลุ่มอาชีพในชุมชน โดยนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น วงเงิน 514.22 ล้านบาท ให้ดำเนินโครงการฟื้นฟู เตรียมความพร้อม และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มดังกล่าว ภายใต้แนวคิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างมั่นคง ตามแนวทางเศรษฐกิจ BCG เพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
คณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติงบกลางให้ดำเนินโครงการฟื้นฟูเตรียมความพร้อมและส่งเสริมความเข้มแข็งของวิสาหกิจชุมชนเริ่มต้นหรือสตาร์ทอัพจะเข้าไปให้องค์ความรู้วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมภายใต้แนวคิดพัฒนาท้องถิ่นอย่างมั่นคงตามแนวทางเศรษฐกิจ BCG จะประกอบไปด้วย3กิจกรรมหลักก็คือกิจกรรมจัดทำฐานข้อมูลเศรษฐกิจชุมชนกิจกรรมพัฒนาหลักสูตรและอบรมพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมประเมินความสำเร็จทางเศรษฐกิจและชุมชนเป็นการถอดบทเรียนของสตาร์ทอัพ
ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรียังมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกร โดยเห็นชอบโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ธนาคารของรัฐ เป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 15,481 ล้านบาท ซึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้องไม่เป็นหนี้เกินกว่าจำนวนมูลหนี้ที่กำหนดไว้ในแผนการชำระหนี้นฤมล อุดมพร รายงาน